สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ก็มื้อนี้เฮากลับมาอยู่ที่บ้านแก่นคำเมืองผาวดมแขวงบ่อแก้วเนาะพี่น้องพอดีมื้อนี้เฮาแวะมาเล่นหาทางนางหยัดก็เลยว่าสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะว่าตอนนี้ครอบครัวของนางหยัดเพิ่นได้แม่ยังได้เพิ่นมีแม่ยังได้แล้วก็ อ่าสิ่งอำนวยความสะดวกของเพิ่นตอนนี้นะมันมีแม่ยังได้แล้วก็สภาพครอบครัวของเพิ่นตอนนี้มันเปลี่ยนไปหลายหรือหน่อยซ้ำใดก็เกียมไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ นะท่านผู้ชมตัวนี้ก็คือเป็นชาวบ้านเขาเจ้าพากันมาตักน้ำเนาะนี่ ก็มีหลายคนเติบนี่ แบกแอ นะนี่อันนี้ก็เอาถ้วยมาล่างนะพี่น้องเนาะ โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กับทางนางยัดนะอ่าสบายดีท่านผู้ชมนะอ่าเป็นอะไรเดี๋ยวนี้
<laughs> สบายดี สบายโอ้
อ่าสบาย
สะดวกสบาย
เงินอยู่
น้ำกินก็มีนอนก็ดี
อืม น้ำนี่มันกินน้ำตัวนี้แล้วเนาะ
<laughs> กิน
อ่าไฟก็มีใช้แล้วเฮือนก็มีอยู่แล้วเนาะอ่าสบายมันบ่
ดีใจ สบาย
อ่าเราเป็นหัวเป็นสวนให้ในเดี๋ยวนี้เป็นอะไรเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งหัวเบิ่งสวนเพิ่นก็ไปเบิ่งหอเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อนเพราะว่าตั้งแต่เพิ่นย้ายเข้ามาอยู่นี่ก็ ยังบ่ทันได้ถ่ายให้กับท่านผู้ชมเบิ่งนะว่ามันเป็นแนวใดอ่าเนาะเดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นเฮือนของเพิ่นทางนอกเนาะพี่น้องเนาะอ่าให้เบิ่งทางนอกก่อนพี่น้อง
อินอินเนี่ยมาเรียนอินเออ
เนาะ
อันนี้ปุ่นนี่มามาอันหมดเทมปุ่นนี่
นี่ นะ
หมดมาอันก็ปุ่นนี่มาทางนี้น้ำหนักปุ่นมาหนักปุ่นอย่างใน
ทางนอกก็ สวยงามคือดังที่เคยได้ถ่ายให้กับท่านผู้ชมเบิ่งหั่นแหละแล้วก็ทางด้านลุ่มเนาะ อ่าทางลุ่มเฮือนนี่เพิ่นก็ สิเอาเป็นฟืนเป็นแม่ยังมาไว้เนาะก็มีฟืนที่ว่าเพิ่นเปมามือละเล็กมือละหน่อยเปอยู่ไห้อยู่นั่นมาเนาะ นี่ เนาะ เปฟืนมาใส่
เมมเมมก็ปุ่นปีนี่อมวือ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือสิเป็นอ่า บอนติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็นี่ ฝากนี่ก็ เป็นมีซานอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าซานตัวนี้ก็เพิ่นก็บ่ค่อยใช้คือ แบบ เวลาใช้น้ำใช้นั่นชนเผ่าเพิ่นนี่คือสิใช้อยู่ในเฮือนเนาะเพิ่นบ่คือแบบชนเผ่าลือชนเผ่าลาวเฮาถ้าว่าเป็นชนเผ่าลือชนเผ่าลาวเฮานี่ มีซานแบบนี้ก็คือสิเอาน้ำเอามายังมาตั้งปะแบบนี้เนาะแต่ว่าชนเผ่าคือมุนี่ ก็สิแตกต่างออกไปเนาะพี่น้องเนาะอ่า เดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิ่งเทิงเฮือนเนาะพี่น้อง
มันก็เบิ่ง
อ่า เยอะอย่าด้อม นะขันไดพี่น้อง มีทั้งหมดสามขันเนาะยังครบคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ทันมีขันใดหายไปเลยเนาะ นี่แล้วก็ตอนนี้เป็นเฮือนครัวเพิ่นเนาะพี่น้อง อ่า นี่เนาะเฮือนครัวพี่น้อง นี่เนาะบอนใส่น้ำใส่ทาของเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็สิใส่อยู่ในเฮือนนี่แหละก็คือดังที่บอกไปที่กี้เนาะ นี่แล้วก็ตัวนี้เป็น ซาสบู่พี่น้องเนาะเออ นี่ตัวนี้เป็นบัวหดน้ำ ตัวนี้เป็นหม้อตัวนี้เป็นคุใส่น้ำ เนาะ อ่านี่ เป็นบอนใส่น้ำใส่ทาของเพิ่นกับปะนี่แล้วก็ทางนี้ก็เป็นบอนเก็บเมียนผ้าเข่า
อ่า
ก็อันนี้เป็นบอนหอยหม้อแกงหอยมีด
ปฏิอมโอ้เฮีย
เนาะ
อมพาเฮีย
ก็เพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้เลยพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็คือเป็น
มัน กินมา
บอนดังไฟเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็อันนี้ก็เป็นหม้อนึ่ง เครื่องของที่เห็นอยู่นี่ก็ เกือบทั้งหมดเนาะก็คือเป็นส่วนที่ว่าเฮาซื้อมาให้เพิ่นล่ะ ตัวนี้ก็เป็นบอนไว้เกลือเป็นนัวเพิ่นเนาะ อืมเดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งในเฮือนใหญ่พี่น้องเนาะ
เปียคุณก้อนประมาณนี้
เอ่อ
เมื่อกันแล้ว
เนาะอันนี้ก็คือตัวเฮือนใหญ่พี่น้อง เห็นเนาะเครื่องมันก็เก็บค่อนข้างจะเป็นระเบียบเลยแหละพี่น้อง ก็มาทางนี้เนาะพี่น้องโอ้ยเถอะเป็นตาหักตาแพงขนาดพี่น้อง ช่องไอ้น้อง อู้คือว่ากินข้าวอยู่บนนอนซั่นว่ะ
อินเปื่อนโนเออินก็ตัวก็ตักสัไว้
โอ้ยโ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 ย
เปื่อนนอกกันนะ
เปื่อนอ้อนาง คือว่าพากินข้าวกันอยู่บนนอน <laughs> นี่นั่นท่านผู้ชมเนาะ กินอิ่มแล้วก็นอนโอ้เถอะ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 คักเลยเออ กินยังนะ
เราเปิดตะปังว่ามุเปื่ออันนี้อินแล้วอิน
ผมเมื่อ
มันอยากปากมันอายมันชอบ
ปลาเบอร์เมื่อ
เราเปิดตะปัง
เฮ้ยเบอร์เมื่อ โอ้เท่ากินข้าวนี่พี่น้อง ผู้ใหญ่นี่กำลังนั่งกินข้าวอยู่เนาะนี่ หนอนะท่านผู้ชมเนาะเท่าที่เห็นในกล่องนี่ มันบ่ยัด เนาะนี่ มาแล้วพี่น้องทั้งสองคนเลย อู้กินข้าวก็กินอยู่บนนอน เพื่อนโอ้ <laughs> ท่านผู้ชมเนาะ ลูกเพิ่นก็กินข้าวก็มากินอยู่บนนอนเลยเนาะ แม่เพิ่นก็บ่ทันได้เบิ่งพอดีอ่าที่กี้เฮาเอิ้นไปล้มน้ำเพิ่นแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นบอนอ่าเปนอนลูกแล้วก็เพิ่นเอาผ้ากังเนาะ ผ้ากังมาบังไว้นี่น้อยหนึงเนาะอ่าแล้วก็ทางพุ่นก็สิเป็นบอนสวิตช์ไฟ เนาะ ก็สิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะสำหรับเพื่อนของเพิ่น เนาะ พื้นฟากนี่ก็สิห่างๆหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนที่ว่าเฮามาเฮ็ดนี่ มันยังบ่ทันได้แห้ง บัดนี้เฮาเฮ็ดไปดนๆๆไปแล้วก็มันแห้งเนาะก็เลยว่าค่อนข้างจะห่างๆหน่อยหนึงพี่น้องเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นดอกไฟเป็นมาอย่างเดียวเฮาลองเบิ่งเนาะว่ามันยังใช้ได้บ่พี่น้องเนาะ นี่ นี่เนาะ ยังหุงยังใช้ได้เนาะพี่น้องเนาะพุ่น ตัวทางนอกพุ่นก็ยังหุงเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ ก็ถือว่าหุงใช้ได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ ทุกอย่างก็ยังทำงานปกติเนาะพี่น้องอ่าเนาะ ก็สิประมาณนี้นะพี่น้องเดี๋ยวเฮาออกไปเบิ่งเป็น พืชผักของเพิ่นพี่น้องว่ามีแม่หยังแด่เนาะโอเคนะท่านผู้ชมเพิ่นละนางยัดเพิ่นก็พาเฮาไปเพิ่นเนาะ อ่าเดี๋ยว ไปเบิ่ง อ๋อนี่เพิ่นเอาอันนี้มาปลูกเนาะพี่น้อง ตัวนี้เป็นกกมักมี่อ่าแล้วก็ ตัวนี้เป็น หัวสีไข่ เนาะ อ่านี่หัวสีไข่ก็มีหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ตัวนี้ก็เป็นหัวสีไข่อันนี้กกมักมี่
แม่นว่ะอันนี้ก็แม่น
อืมก็เริ่มมีลายแล้วเนาะแต่ว่ามันก็ยังบ่ทันได้ใหญ่บ่ทันได้มันยังเท่าไหร่พี่น้องเนาะ
เขาซื้อนี่
ตัวนี้กกมักมี่
นี่ก็แม่น
ตัวนี้ก็กกมักมี่ซื้อเอาเด้
อืมเขาซื้อ
เออเพิ่นซื้อมาปลูกเนาะพี่น้องเนาะ
เขาซื้อเอา
นี่แล้วก็ มีเป็นสลีพวกนี้แหละแต่ว่ามัน บ่ค่อยออกดีเนาะพี่น้อง แล้วก็บ่ค่อยงามพอปานใดหั่นน่ะก็บ่ฮู้ว่าเป็นนำมันหยังเนาะ นี่ เนาะ แล้วก็
เอ้ยละเกลียงมันซิมหัวสุดห้า
นี่
ตุตุเต็ง
ตอนนี้แม่นแม่นหยัง
ละเกลียง
ผักอีตูนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เอามาปลูก นะ ผักอีตูแต่ว่ามันน่าจะซุ่มน้ำเพราะทุเพราะว่ามันมีห้องระบายน้ำอยู่นี่นะ เพิ่นมาขุดนี่ เนาะ
ต่างก็ตานำ
แล้วก็อันนี้แม่น เบียร์มะเขือยังบ่ทันพอปลูกเทื่อเด้นี่บ่ทันปลูกเทื่อ
อืมมันใหญ่ใหญ่ก็ปลูก
อืมเพิ่นว่าถ้ามันใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนึงแล้วก็จึงสิเริ่มปลูกเนาะแล้วก็อันทั้งพี่เห็นต้นมะเพ็ด
ใหญ่โอ้ ใหญ่ซ้ำนี่ก็ปลูก
อืมนี่อันนี้มันต้นมะเพ็ดเนาะพี่น้องเพิ่นเอามาปลูก
เขาเอาอยู่ให้
ขุดเอาต้นใหญ่นะนี่มา
อืมเขาเอาอยู่ให้เอามา
อืมเนาะเพิ่นขุดเอาเนื้อไห้มาปลูกพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็คือต้นมะเพ็ดแล้วก็โตพ่นเนาะโตพ่นก็คือเป็นต้นกล้วยคืนแล้วแหละพี่น้องต้นกล้วยก็ตอนทำอิฐ
ไว้โอ้กวน
คิดว่ามันสิบ่คืนเนาะเพราะว่าเห็นแหวเห็นนั่นหมดแล้วแต่ว่าตอนนี้นี่คืนหมดแล้วพี่น้องพ่นเนาะตั้งแต่พ่นมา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 มีจักต้นอันต้นกล้วยเนี่ยเจือ
เออเศร้าตุน
ซาวต้นเนาะพี่น้องเนาะพ่นจนสุดฮอดพุ่นละต้นกล้วยหมดเนาะแล้วก็อันนี้
อันนี้เจ้าว่าอย่างนี้
ผู้แม่นหยัง
ละจังไงล่ะมันละจัง
บ่ฮู้เน้อมาเมื่อละจัง
<laughs> โอ้มันนะอืม
ผักอ่ะ กินมันเป็นได้
กินเสียบโอ้
หวาน
กินเสียบอืมหวานโอ้
โอ้เนาะท่านผู้ชมอันนี้เพิ่นว่ามันผักจักมันผักมันหยังฮู้แหละเอิ้นมันหยังอะละจัง
อืมละจังกับคือคืออาปาโต
อ๋อละจังนะพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่าเบาดำนี่บ่ฮู้ว่ามัน <laughs> แม่นผักมันหยังหั่นนะ
อันนี้ก็แม่นอันนี้ก็
อ่าเนาะ
เยอะอินเยอะ
แล้วก็นี่ผักบงตัวนี้พอกินแล้วโอ้
<laughs> เอ็ดเดี๋ยวจะบอกเมียจะเจออันคือมือไหนจะใจ
ฮะ
โอ้จะใจก็คือ
จ่ายก็มื้อ
บอกเมียใจก็เปลี่ยก็โลเรื่องนู้นปี
ไปมือกี่เปิดเลยกี่
บุ อ่าทั่วเปื่อจากมือคือปตามือกันไหน
จักกี้แล้วก็เปิดเลย
เฮ้ย
แล้วก็อันพุ่นเนาะ
ปูปตาน้ำ
ผักป้อมนี่บ่ออกเนาะพี่น้องเนาะผักป้อมมีแต่ผักกาดนี่เริ่มงามมาพี่น้อง
อืม จากเปลืองก็ไปโอน
นี่
นี่อ่ะมามุปลืองปุปื้ออย่างนี้
มีแมงมากินเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็
อ่ะ
งามอยู่เนาะก็อีกจักหน่อยหนึ่งก็คือสิได้กินแล้วแหละพี่น้องแต่ว่ามันหังมีแต่หน่อยเดียว
อ่ะมุดมุดปูยอนสู้หรอก
อ่า ว่ามีแมงมีนั่นมากินว่าซั่นมันว่ามีหมดขนแกนมันออกไปตั้งแต่ตอนทำอิฐน่ะก็เลยว่าเหลือแต่เท่านี้มันว่า
ถึงอึดเลย ป้าสบายกี่ส
เนาะ แล้วก็นี่อันนี้คือเป็นเครือมะถั่วเนาะพี่น้องเนาะนี่
ติง เออติดเลย
ตัวนี้นี่เริ่มสิใหญ่แล้วจักหน่อยนี่ก็คือสิขึ้นสร้างแล้วนี่ตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วก็อีกประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนก็คือสิเป็นแล้วเนาะ
อืมกี่สติ
ฮะขาด
อืม
โอ้ตัวนี้มันล่มนะพี่น้อง แล้วก็พี่เห็นอยู่พี่เนาะพี่น้องมีอ่าเป็นเครือ อันนี้มันยังมักฟัก แม่น่ะ
อืม
อ่าตัวนี้เป็นเครือมักฟัก
ปุ๊บบ่งามนี่อันนี้
มันบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ
จันนี่ จันที่อันอยู่ให้ห้องงามมาเถอะมา
นี่
เนี่ยปุ๊บก็บ่งามงามแน่นี่
จักมันมันไก่งามหรือว่าแนวใดก็บ่ฮู้เนาะนี่ตัวนี้ก็ มันบ่ค่อยงามนะพี่น้องเนาะ
มันยังเอาก็ปุ๊บหมดหมดหมดก็บ่งามเลยจัง
แล้วก็อันนี้ อันนี้มันยัง
กระตึร
เผือก
อืม
มะเผือกเออ
อีละมันกระตึรปละมั้ง
กับบ่ฮู้คือกันน่าจะมันเผือกเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ
<laughs>
น่าจะมันเผือกพี่น้องอันนี้นะเนาะต้นเผือก แล้วก็
มันตึมเอ็ดจีเฮลมี
อันนี้ดู มันเยอะ
มือโยมันโยก็ตัวมือปฏิโย
ตัวนี้ดู
มือ
เป็นเผือกหมด
อืม
นั่นแล้วก็อันนี้เป็น ผักอีเลิศมันแห้งเนาะดินแห้ง
ปะเลือดอันสว่าเนี่ยปุซึม
อืม แล้วก็เพิ่นนะต้นสาลีก็เริ่มใหญ่เริ่มนั่นนะแต่มันบ่ค่อยงามพอปานใดพี่น้อง ก็บ่ฮู้คือกัน เนาะมันมันบ่ค่อยงามแล้วก็เดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นมักนัดเองเนาะ มีหลายอย่างพี่น้อง นี่ นะสาลีก็ ออกพุ่นออกพี่ทำอิฐนี่ก็ออกลายอยู่แต่ว่าเอาไปเอามามันค่อยหายค่อยหายนะ มีแมงมากวนหรือว่ามีแมงยังนี่ก็ บ่ฮู้คือกันเนาะ นี่แล้วก็ตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้เป็นอ่า เนาะ กกมักนัดพี่น้อง เนาะ
Ini po hem po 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 ini no tang nar po po po
คืนละตัว นี้นะ เนาะ
po po po
พุ่นละ
เออ
แต่พี่เนาะแต่พี่ไปหาพุ่น เนาะ คือ ต้นมักนัดนี่คือเฮามาอยู่นะ <laughs> มันมาเบิ่งเพิ่นปลูกนะก็เลยว่าเป็นโซนหน่อยนึงแต่ว่าสวนต้นอื่นนี่ เพิ่นปลูกของเพิ่นเองแล้วก็มีอีกอันนั้นนะนี่มันต้นพี่น้อง มันต้นอยู่เขตๆนี่ล่ะเนาะ
Pecah.
เรียบหัวเขตนี่นี่คือมันแม่นมันต้นหมดเนาะพี่น้องเนาะนี่ มันต้น อันนี้ก็มันต้น
Ki ko sa pu pit no ki sa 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 sui.
มีค่อนข้างจะหลายนะมันต้นเนี่ยคือเรียบทั้งนี้ได้แล้วก็ เรียบฝากนั่นได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าเรียบฝากนั่นได้ มีหลายอยู่สำหรับมันต้นนี่ แต่ว่ามันหักยังบ่ทันได้ใหญ่ ดินเขตนี่จักมันเป็นอะไรผู้พี่น้องข้าพเจ้าว่ามันบ่ค่อยจะงามนะ เนาะ นี่ แล้วก็อันโตอยู่หั่นเนาะ นี่นี่นี่ทางนี้เพิ่นกับปลูกหวยสีไข่นำเนาะพี่น้องเนาะ คือสีไข่เนี่ยปลูกหลายขนาดพี่น้อง หัวสีไข่นี่คือ ปลูกเรียบสองแจ้งแล้วแหละฟากนี่ก็ปลูกแล้วก็ทางฟากเบื้องนั่นก็ปลูกเนาะพี่น้องเนาะ หัวสีไข่นี่ก็คือตะไคร้ในภาษาไทยเนาะพี่น้องแล้วก็ตอนนี้ ตัวนี้เป็นผักเนาเนาะพี่น้องเนาะอ่าผักเนาหรือว่าผักสะในภาษาบ้านเบาดำถ้าหากว่าเป็นภาษาไทยก็น่าจะแม่นชะอมเนาะพี่น้องเนาะอ่าเนาะแล้วก็พุ่นนางหยัดเพิ่นกำลังอันนั้นอยู่พี่น้องแปลงเครือมักแตงบ่มันเครือมักแตงอะ
เล่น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  อืม
แม่น่ะเครือมันหยังอันนี้
น้ำจะเวียดปลิ้มนัร
มักน้อย
อืม
อ๋อเครือมักน้อยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้นี่เริ่มใหญ่แล้ว
นี่นกี้จำไงนกเพชร
อ่าแล้วก็อันนี้มันกงเพชรพี่น้องแต่ว่ามัน
โอ้ยครอยโนเอ็ดเอ็ดเน่เน่ประซึมอุปอา
อ่า มันมันบ่ค่อยงามพี่น้องคือปลูกนี่ปลูกหลายหลายอย่างพี่น้อง
อืมซื้อจะสู้เน่เน่
นะ อ่าแล้วก็เขตนี่ก็คือปลูกมะเพชรเนาะนี่ <laughs> ต้นมะเพชรบ่ฮดน้ำมันเด่นนี้
ฮดโอเป็นอย่างจะบดก็ก็ตัวน้องเนี่ยจำไงปะตานำ
อ่า เนาะ
สิกูฮุดสิกูฮุดอยู่นี่
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นอุ้งน้ำของเฮานะพี่น้องตอนนี้ก็คือเอาท่อยางนี่มาต่อเป็นเทียมห้อยแล้วถ้าหากว่าชาวบ้านเพิ่นอยากมาใส่ก็เปิดนี่เนาะแต่ว่าตอนนี้นี่มันยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องเนาะนี่เปิดตัวนี้แล้วก็ใส่อยู่พี่ใดเนาะอ่ามีคนมาสาธิตเลยพี่น้อง คือตอนนี้เฮากำลังแช่อุ้งตัวนี้นะพี่น้องเนาะ
เฮ้ยแฮมจิเตอ
คือบ่ให้เขาเจ้าใส่เท่าแหละเขาเจ้าสิใส่ก็คือเอาทอตัวนี้เนาะต่อใส่อันนั้นแล้วก็เปิดอยู่พุ่นแล้วก็ใส่อยู่พี่ก่อนนะเพราะว่าอุ้งตัวนี้นี่เฮายังบ่ทันได้แช่พี่น้อง
มันเนาะแล้วมันสิเป่าเลยมือ
เนาะ
เกียร์มือก็บ่ซึมตุไปอาไปเปลี่ยจุยามละ
อ่า นี่ แล้วก็ อันนี้เนาะเป็นลูกสาวของเพิ่นสองคนลูกสาวผู้นึงแล้วก็ลูกชายผู้นึงเนาะเจียกันไปน้ำแม่เพิ่นล่ะ
นี่อันอายเบิ่งมักแตงเฮาปลูกงามจังนี้ก็เป็นหยังก็บ่มีไปปลูกมันจังนี้ก็ตายปลูกจังนี้มันตาย
นะท่านผู้ชม
หมดสองท่งเลย
คือเฮาซื้อแกนมักแตงมาให้เพิ่นปลูกแล้วก็ปลูกออกมามันเป็นแนวนี้เนาะคือแบบมันบ่งามน่ะปลูกออกมาแล้วก็ตายปลูกออกมาแล้วก็ตายเพิ่นว่า
จังหมกคนนึงเลย กรีมัวเกลปัญญาอุปสมเมนี่มีท่องอุปสมอุอนจังนี้อะไรกันฮันเกลมันสิว่านี่ปซึมฮันรู้
อ่า อันนี้มันธงที่สองแล้วเพิ่นว่าธงทำอิฐมาใช้นี่ออกมาแบบนี้แล้วก็ตาย
อืม
แล้วก็เอาอันใหม่มาปลูกเติมก็เป็นคือกันอีกพี่น้อง
แต่ปซึมเราปซึมจอดกี่ตุพามือจะบุกเลย
อื มคือแบบมันกับบ่ฮู้สิว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะข้าพเจ้าก็บ่มีความรู้ทางด้านนี้ได้หรือว่าท่านใดหากมีความรู้ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้เนาะอ่านี่คือแบบ
ก็มาสั่งโรด
ต้นมะแตงมันออกมาแบบนี้แล้วก็มันสิตายนะพี่น้องเนาะมันบ่งาม
ก็มาโรดอะไรก็จัง ก็มางรถก็จากบุปเนือนก็ตุปิเปลีย
อ่าเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังเหลือเป็นพืชพันธุ์บางส่วนเนาะพี่น้องเนาะที่ว่ายังบ่ทันมีอย่างเช่น มันบางประเภทที่ว่ามันจำเป็นหั้นนะเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิพยายามให้เพิ่น
เอ้ยจะหันไปโอเค
นำมาปลูกเติมเนาะพี่น้องเนาะนี่ แล้วก็ตัวพุ่นเป็น
เมื่อบ่ซึมหานบ่ซึมหานจู้ยามเลยโอเค
อ่า ต้นมะฮุงเนาะพี่น้องเนาะ
มาหุ้งมันมาเนื่อนเดี๋ยวไปตูดก็ดีเนาะพรมไปตูด
อ่า
ม่วน
มีแต่ต้นเดียวนี่
นะว่าน่ะบ่ซึมบางม่วงมาซึมหานสุน้องรือคือนี่มวย
อ๋อเพิ่นว่าตอนทำอิฐนี่มีอยู่สองต้นนะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันคืนนี่
เฮ้ยจู้ยามละ
มีแต่ต้นเดียวนี่ยังเหลือแต่ต้นเดียวนี่ที่ว่ายังคืนน่ะ
<laughs>
แล้วก็ปลูกอยู่นี่อีกต้นหนึงพุ่นน่ะ นะก็คือตาย
อันนี้อันนี้ก็แม่นมักแตงนี่จะนี่ก็
บ่คืน นี่ อันนี้ก็คือมักแตงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันออกมาแนวนี้แล้วก็มันบ่ใหญ่บ่งามนะแล้วก็ตาย เนาะแล้วก็ทางพุ่นเห็นเป็น ต้นมักสีดาเนาะก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้องแต่ว่าส่วนหลายนี่ มันยังบ่ทันค่อยคืนเทื่อ
เฮ้ยน่ะโปะไก่กันโปะไก่กัน
เนาะ อาจสิต้องใช้เวลาหลายกว่านี้น้อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
นี่บ่ห่มเปะ
นี่ ต้นมักสีดาตัวนี้ก็คืนละตัวนี้นี่แม่นเฮาเอามาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โปะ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 บ่ห่มเปะโปะ
เออ นี่ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โปะเยอะ
โอเคนะท่านผู้ชมก็สิประมาณนั้นเนาะสำหรับอ่านางยัดครอบครัวของนางยัดก็คือได้หลายสิ่งหลายอย่างแล้วแหละเนาะเฮือนก็ได้ไฟใช้ก็ได้เป็นเครื่องหอเครื่องเฮือนทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้แล้วบัดนี้น้ำก็ได้แล้ว แล้วก็บัดนี้เป็นหัวเป็นสวนเนาะตอนนี้ก็คือยังขาดเป็นแนวพันธุ์แนวนั้นแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็น ห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะห้องน้ำนี่ ตอนทำอิฐเฮาว่าถ้าหากว่ามีงบพอเฮาสิเฮ็ดให้เพิ่นเนาะแต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาแล้ว งบของเฮาแบบมีผู้อื่นที่ว่าเพิ่นเดือดร้อนหลายกว่านางยัดหั่นน่ะเนาะอย่างเช่นอ่าแม่เฒ่ายุ่นเนาะ คือเพิ่นบ่มีเฮือนอยู่เพิ่นอาศัยอยู่ทับพุ่นผู้เดียวก็สงสารเพิ่นก็เลยว่าอยากอ่าไปเฮ็ดเป็นเฮือนให้กับทางครอบครัวของแม่เฒ่ายุ่นหั่นก่อนเนาะแล้วก็ส่วนนางยัดนี่เฮาก็ สิมอบเงินตัวนี้เนาะ เป็นก่อนสุดท้ายสำหรับ อ่าเพิ่นนี่ณตอนนี้เนาะคือแบบเฮาสิมอบให้เพิ่นเอาไป ซื้อเครื่องปลูกของฝังมาใช้ในนี่แหละถ้าหากว่าเงินตัวนี้นะ เจ้าเอาไปซื้อเป็นของครบของกินอย่างเช่นไปซื้อผักซื้อแม่ยังนี่ มากินมันก็ได้แต่ดำเทือสองเทือแต่ถ้าหากว่าเจ้าเอาไปซื้อเป็นแนวพันธุ์ซื้อแม่ยังก็ดีมาปลูกใส่นี่นะเจ้าสิกินได้ตลอดเงินตัวนี้มันให้เจ้าบริหารเองแต่ว่าหลักๆก็คือดังที่เฮาแนะนำไปหั่นแหละให้เจ้า เอาไปซื้อแนวที่ว่ามันต่อยอดได้ไปบ่สิ้นสุดหั่นอย่างเช่นซื้อแนวพันธุ์ผักมาปลูกอ่ะซื้อหั่นซื้อนี่ ซื้อมันมาปลูกอ่ะสิมันกินได้ไปตลอด อ่าก็อยากให้ไปซื้อแบบนั้นบ่อยากให้ไปลงกับแนวอื่นนะอ่าฮับเอา
อืม
อ่า เนาะท่านผู้ชมก็สำหรับเงินส่วนนี้ก็คือเป็นของทาง
ใจแน่
พระมหาจรุนอินทองเนาะจำนวนอยู่ สามแสนกีบก็ ให้เพิ่นไปซื้อแนวพันธุ์มาใส่หัวใส่สวนของเพิ่นนี่แหละเพราะว่ายังขาดหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็สิให้ทางข้าพเจ้านี่เป็นคนไปหากะข้าพเจ้าก็เองก็มีหลายทางที่จะต้องได้ไปก็ คงจะบ่สะดวกพอปานใดเนาะก็เลยอ่ามอบเงินส่วนนี้แล้วก็แนะนำให้เพิ่นเป็นคนไปซื้อไปหาเองสิสะดวกกว่าเนาะ อ่า
อืมขอบใจละลาย
อืมนบขอบใจเพิ่นดีๆนะ
อืมขอบใจละลายเด้อ
อ่า เนอะเงินส่วนนี้นี่เอาไปใช้เนาะได้ก็ได้ให้มันเกิดประโยชน์หลายสุดแล้วก็อีก ถ้าได้แล้วก็พวกข่อยก็สิกลับมาเยี่ยมมายามคือเก่าหั่นแหละ โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ สิประมาณนั้นเนาะสำหรับเรื่องราวชีวิตครอบครัวของทางนางยัด ก็ถือว่าอยู่ดีกินดีอยู่สุขสำบายขึ้นกว่าแต่ก่อนหลายเนาะพี่น้องเนาะคือมีความสุขขึ้นหลายว่าซั่นซะเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำทางผู้ใจบุญหมดสุผู้สุคนเนาะที่ว่าซอยกันสนับสนุน เฮ็ดให้นางยัดเพิ่นมาฮอดมื้อนี้ได้เนาะแล้วก็ส่วนเงินที่ว่าเฮามอบให้กับนางยัดแต่กี้เนี่ยเนาะก็คือเป็นของทางพระมหาจรุนอินทองเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะ ก็ ที่เฮาให้เงินส่วนนั้นกับทางนางยัดนะเนาะพี่น้องเนาะก็คือ เฮา อยากให้แบบอ่าเป็นแบบลักษณะ อยากถามทางเพิ่นได้หั่นแหละเนาะอ่าคือแบบ เฮาให้เพิ่นแล้วก็เฮาก็แนะนำให้เพิ่นให้ไปซื้อสิ่งที่ว่ามันกินได้ไปยาวๆเนาะที่เฮาแนะนำเพิ่นหลักๆก็คือเป็นเครื่องปลูกของฝังในหัวในสวนเพิ่นนั่นแหละเนาะแนะนำให้เพิ่นไปซื้อหั่นซื้อนี่มาปลูกในสวนเพิ่นนั่นเพื่อที่ว่าในอนาคตเนาะพืชพันธุ์ที่ว่าเพิ่นนำมาปลูกในหัวในสวนเพิ่นนั่นมันสิ สามารถเลี้ยงเพิ่นไปได้แบบอ่ายาวๆหั่นน่ะเนาะพวกเฮาคิดแบบนั้นแต่ว่าสวนเพิ่นสิเลือกแบบใดก็สุดแล้วแต่เพิ่นถ้าหากว่าเพิ่นมักง่ายเพิ่นนำเงินส่วนนั้นไปซื้อผักอยู่ตลาดมากินไปซื้อหั่นซื้อนี่แบบที่มันสะดวกสบายแบบที่บ่เคยได้ออกคำออกออกแฮงหั่น มาใช้มาซอยบัดเดียวกะ ตอนนั้นก็สุดแล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะคือเฮาบ่สามารถสิ จูงไผให้ย่างไปนำเฮาได้ตลอดเฮาเฮ็ดได้เพียงแต่แนะนำให้เพิ่นว่าอ่ะ ให้ย่างไปทางหน้าส่วนเรื่องที่ว่าสิย่างหรือบ่ย่างนี่ตัวนั้นมันขึ้นกับตัวเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนั้นเนาะสำหรับสิ่งที่ข้าพเจ้าอยาก ซื้อในคลิปนี้จึงมอบเงินตัวนั้นให้กับทางนางยัดไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็พอดีในช่วงที่ผ่านๆมาเนาะพี่น้อง มีอ่า เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าเป็นหยังคือว่าช่วยแต่นางยัดเป็นหยังคือว่าบ่ไปช่วยเหลือครอบครัวอื่นแด เนาะสำหรับเรื่องตัวนี้ก็ ข้าพเจ้าก็ได้เว้าไปในหลายๆคลิปแล้วแหละเนาะคือแบบบางเทื่อผู้ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาแล้วก็ระบุนะว่า เงินส่วนนี้มันให้ไปให้นางยัดเด้อให้ไปช่วยเหลือนางยัดเด้อให้ไปสร้างหันให้นางยัดให้ไปสร้างนี่ให้นางยัดเนาะ คือข้าพเจ้าเป็นเพียงสะพานเนาะพี่น้องเนาะข้าพเจ้าบ่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจแม่นหยังทั้งหมดว่าเงินส่วนนี้สิเอาไปให้ผู้ทุกข์ยากผู้นี้หรือว่าเงินส่วนนี้สิเอาไปให้ผู้ทุกข์ยากผู้นั้นคือ ข้าพเจ้าบ่มีสิทธิ์ตัดสินแม่นหยังทั้งหมดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใจบุญเพิ่นระบุมาว่าให้เฮ็ดแบบใดข้าพเจ้าก็ต้องได้เฮ็ดตามจุดประสงค์ที่ว่าเพิ่นระบุมานั่นเนาะก็อยากให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนหั่นเข้าใจนำกันเนาะส่วนผู้ใจบุญที่ว่าเพิ่นบ่ระบุเนาะพี่น้องแน่นอนเนาะตอนนั้นคือเฮาก็สิจัดสรรตามความเหมาะสมตามความสมควรว่าอ่าผู้ใดควรจะได้รับซ้ำใดผู้ใดควรจะ ได้ หลายหน่อยซ้ำใดก็พวกเฮาก็จะพิจารณาตามความสมควรเนาะก็อยากให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเข้าใจนำกันคือแนวนั้นเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะขอขอบอกขอบใจบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแล้วบ๊ายบายสบายดีเนาะ